ผ่านไปแล้วครับสำหรับงาน Communic Asia 2013 ซึ่งในปีนี้ TJ แพรวของเรานั้นได้นำเสนอผ่านสายตาคุณผู้ชมมาตลอด 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็สรุปได้เลยครับว่าในปีนี้โลก IT ของเราก็มีความเปลี่ยนแปลงหลักๆ อยู่ในเรื่องของด้านการสื่อสารไร้สาย ที่จะเน้นไปที่เรื่องเพิ่มความรวดเร็วในการสื่อสารให้มากยิ่งขึ้น อย่างเทคโนโลยี 4G LTE ส่วน device และ gadget ต่างๆ นั้นไม่ค่อยมีอะไรที่แปลกหรือเปลี่ยนไปมากนักครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกแบบมารองรับในเรื่องของความเร็ว ในการที่จะรับส่งข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และสามารถที่จะรันแอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่ต้องใช้ทรัพยากรสูงๆ ได้อย่างรวดเร็ว พูดถึงแอปพลิเคชันแล้ว งานนี้ก็ถือได้ว่ารับการพัฒนาตามติดเทคโนโลยีที่มีอยู่ ที่ได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ มาสนับสนุนนะครับ ออกมาเป็นคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะคอนเทนต์ทางด้านความรู้ครับ ที่สามารถพัฒนาต่อยอดให้กับเด็กเจเนอเรชันใหม่ได้มากมายเลยทีเดียว แต่ว่าก่อนที่จะจากผลงาน Communic Asia ในปีนี้ ขอเอาใจคนในวงการเดียวกันกับผมและน้องๆนักศึกษาที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ของวงการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งตอนนี้ก็เลยเก็บมาฝากจากงาน Broadcast Asia 2013 ส่วนใหญ่ที่เข้าไปชมและสัมมนาในงานนี้นะครับ ก็มีทั้งเรื่องของระบบออกอากาศที่ยังไม่เป็นที่แน่นอน กับระบบที่ผู้บริโภคในประเทศไทย ว่าสุดท้ายแล้วจะนิยมแบบไหน เพราะว่ามีหลากหลายแพลตฟอร์มครับซึ่งก็ได้กำหนดให้ผู้บริโภคชาวไทยนั้นได้เป็นคนกำหนด หรืออาจจะถูกกำหนดเองจากผู้ให้บริการหรือทางฝ่ายรัฐบาล อย่างที่เป็นมาก็เป็นได้ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงของดีที่เราจะได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามามีบทบาทในโลกของภาพเคลื่อนไหวสักหน่อยดีไหมครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง 4K เรามาทำความรู้จักกับระบบที่เราเคยมีเคยสัมผัสกันมาก่อน อย่างทีวีในบ้านเรานะครับ ปัจจุบันนั้นยังออกอากาศในระบบ HD หรือว่า Standard Definition ครับ คือมีความละเอียดของจอภาพในแนวนอนเท่ากับ 720 พิกเซล บวกกับแนวตั้งอีก 576 พิกเซล มีขนาดเป็นเหลี่ยมผืนผ้าอัตราส่วน 4:3 หรือเท่ากับทีวีจอตู้ที่เรานั้นเคยดูและขายทิ้งไปให้กับรถรับซื้อของเก่าแล้วไงครับ ต่อมาก็มา HD กันบ้างหรือว่า High Definition บอกง่ายๆครับ จอ LCD หรือว่า Plasma รุ่นแรกๆ ที่ท่านผู้ชมนั้นบางท่านยังใช้เปิดดูรายการ Cyber City อยู่ในขณะนี้ ซึ่งระบบ HDD นี่แหละครับ มีความละเอียดสูงขึ้นมาเป็น 1366 คูณด้วย 768 พิกเซล แต่ก็จะยังดูผมไม่ชัดอยู่ดีครับ สืบเนื่องจากระบบที่ใช้ในการออกอากาศนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มได้ยินโฆษณาทางโทรทัศน์รุ่นใหม่ๆนะครับ พูดคำว่า Full HD ซึ่งจะบอกกันได้ว่าได้ภาพที่ชัดสมจริงมากขึ้น เพราะว่า Full HD ที่ว่าเนี่ยมันมีขนาดแนวนอนที่ 920 พิกเซล และแนวตั้งที่อีก 1080 พิกเซล ซึ่งก็จะเป็นสุดยอดของระบบทีวีในปัจจุบัน แต่ยังไงเสียคุณใช้ทีวีรุ่นใหม่ๆนี้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าสัญญาณที่ส่งมาเรื่องเดิมนะฮะ ยังเป็นระบบสัญญาณ HD อยู่ดีครับ นอกเสียจากว่าคุณกำลังดูภาพยนตร์ด้วย DVD หรือว่า Blu-ray หรือบางครั้งกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมที่มีภาพยนตร์หรือถ่ายทอดสดที่มีสัญญาณภาพชัดแบบ HD หรือว่า Full HD เท่านั้น แนะนำเรื่องระบบทีวีในบ้านเรากันคร่าวๆแล้วครับ ขอให้เราลืมเรื่องเมืองไทยกันไปสักครู่ แล้วมาพูดถึงงานนี้กันดีกว่า หันมาดูครับ งานนี้นะครับทุกๆค่ายนั้นนำกล้องวิดีโอและอุปกรณ์ broadcast ที่รองรับความละเอียดสูงระดับ 4K หรือว่า Ultra High Definition ซึ่งเท่ากับความยาวในแนวนอน 3,840 พิกเซล ในแนวตั้งจะอยู่ที่ 2,160 พิกเซล หรือเท่ากับคุณวางทีวี Full HD ต่อเรียงบน 2 ล่าง 2 รวมกันเป็น 4 ตัวเลยครับ ต้องบอกว่าชัดมาก จนต้องผลิตจอ LED TV หรือ Projector ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ถึงระดับ 84 นิ้ว และได้ภาพคมชัดมากเลยทีเดียวครับ ผมไม่ได้พูดเวอร์นะครับ ชัดจริงๆ มาทางอีกด้านหนึ่ง ยังมีคำตอบของกล้องและอุปกรณ์ระบบออกอากาศทั้งหมดสำหรับผลิตรายการที่มีความคมชัดสูงในอนาคต เริ่มตั้งแต่ค่ายน้องเล็กที่เปิดตัวกล้อง 4K ราคาไม่ถึง 400,000 อย่าง Blackmagic Production Camera 4K ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ระบบตัดต่อต่างๆ ในแบบ 4K ส่วนค่ายกล้องถ่ายรูปอย่าง Canon ที่กำลังบุกยึดตลาดวงการโทรทัศน์ไทย ด้วยกล้องภาพนิ่ง DSLR ก็ได้นำกล้องวิดีโอแท้ๆนะครับ ที่มีคุณสมบัติไม่ต่างจากกล้อง DSLR แต่เพิ่มฟังก์ชันที่วิดีโอต้องการเข้าไปเอาใจคนในวงการโทรทัศน์ อาทิการรองรับระบบเสียงแบบมืออาชีพ หรือแก้ปัญหาเรื่องความร้อนของกล้องภาพนิ่งแบบ DSLR แต่สามารถใช้เลนส์ในตระกูลเดียวกันได้เหมือนกัน งานนี้ก็นำมาให้ทดสอบด้วยกันก็คือรุ่น EOS C100 และ C300 และ C500 ที่รองรับ 4K ด้วย ราคาแตะที่ 7 หลักเลยครับ ส่วนยักษ์ใหญ่วงการโทรทัศน์ยาวนานอย่างโซนี่ก็มาเปิดตัวกล้องหลายรุ่นครับ ตั้งแต่รุ่นเล็กระดับ consumer ถึงระดับ Professional แต่ที่น่าสนใจในงานจะเป็น LED TV 4K และระบบ Multimedia Solution ที่เขาบอกได้เลยว่าเป็นอนาคตของวงการบันเทิงได้เลยทีเดียว เมื่อมีระบบโทรทัศน์แบบใหม่มาให้ผลิตรายการแบบคมชัดกันแล้ว ระบบออกอากาศถึงหูถึงตาผู้บริโภคอย่างเราก็สำคัญนะครับ ในงาน Broadcast Asia 2013 ระบบออกอากาศอย่าง DVB-T2 ที่เหล่าบรรดาผู้ใหญ่ในเมืองไทยพยายามผลักดันให้เป็นมาตรฐานอยู่นั้น ก็มีอยู่หลายเจ้ามานำเสนอในงานนี้ คนไทยอย่างเราก็ต้องรอดูนะครับ ว่าเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการโทรทัศน์ไทยในครั้งนี้บ้างสำหรับใครที่คิดจะซื้อกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ที่มีมากมายในท้องตลาดในตอนนี้ ผมขอให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ หรือไม่ก็ติดตามข้อมูลดีๆจากรายการของเราที่จะคอยติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อมาประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมต่อไป